โอ้โห แรงอะไรขนาดนั้นครับผม โอ้ ย้ายรถนะครับผม โอ้ เอามาดูอีแตนซิ่งเสียน็อตครับผมเครื่อง185เกียร์อีตันครับผม แหมท่อนี้ดังกระหึ่มเลยครับ แก ย้ายรถเฉยๆครับผม เตรียมใส่ตอนเต็มครับ เอาสวัสดีครับ วิถีเกษตรพามาอยู่กับทีมงานเซียน็อตครับผม คันนี้เป็น อีแตนซิ่งของแกครับผม แต่งรออยู่แล้วครับ ที่สำคัญนี่แหละครับผม เป็นเครื่อง6สูบ นี่ครับผมฮีโน่185ครับ HO7C ครับ หน้ากว้างนี่2.35 เมตรครับ2.35 เมตร รถ6ล้อธรรมดาเดิมๆนี่ก็2.20 เมตรก็ว่าใหญ่แล้วครับผมวันนี้คันนี้2.35 เมตรครับ ดูเครื่องฝั่งนี้ครับผม ดูข้างนอกครับ แกไปใส่ท่อเลดใหม่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยว5ลูก แต่อีก3ครับผมออกด้านหลัง นี่ครับ เกียร์เป็นเกียร์อีตันครับผม เดี๋ยวเอาดูเขาคีบอ้อยก่อนครับ ใส่นี่10เที่ยวที่แล้ว17 ตันครับ คันนี้ก็ไม่ขาด15 ตันแล้วครับผม ใส่นี่ ใส่สูงสุดน่าจะ18 ตัน โอ้ L4708 ครับคีบอ้อย มาวิ่งคีบไกลครับ ใกล้เต็มแล้วล่ะครับผม อีแตนซิ่ง185ครับ เอาเกือบเต็มแล้วครับผม อาจจะได้เหลืออีกคีบหนึ่งครับผม เอา พอไอ้เนาะพอแล้วฮอดเบอร์18มืด นี่ เรียกอีแตนยักษ์ครับ